แข้งเทพชวนชิม รายการใหม่ที่จะมาแนะนำร้านอาหารภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต สัปดาห์นี้มีโบนัส ศุภณัฐ สุดาทิพย์ และเชล กันตพลคีรีแลนด์ สองนักเตะแข้งเทพที่จะมาแนะนำร้านอาหารภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พาไปชิมร้านน้องแอมธรรมศาสตร์ ร้านข้าวแกงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการให้ อิ่มอร่อย และราคาที่เป็นมิตร
สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่
แข้งเทพชวนชิมเออ
ที่ไหน ไม่ใช่
ไม่
เราอยู่ที่ไหน
เอ ซี Center
เออในมอธรรมศาสตร์ของเราครับ วันนี้เราจะพามาอยู่ในช่วงใหม่ของของของ
นะ
True Bangkok เลยครับนั่นก็คือช่วง
แข้งเทพชวนชิมครับ
อ่าซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นร้านประจำของเด็กธรรมศาสตร์ ซึ่งเชลก็
ครับ
เคยมากินละ
กินบ่อยครับ
ชื่อร้านอะไร
น้องแอม
<laughs> ใช่
ใช่น้องน้องแอมครับ
น้องแอมน้องแอมนี่ก็โบนัสก็จะเป็นนักศึกษาของที่นี่ละ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้เชลพาไปกินแล้วกัน
ครับ
ส่วนพี่ไม่เคยกิน เดี๋ยวไอเชลพาไป
ใช่เดี๋ยวพาไปกินครับ
อ่ะไป อยู่แถวไหน
ร้านรองสุดท้ายพี่
เน่เน่เน่อยู่
อ๋อคณะศิลปกรรมพี่
เออใกล้ๆคณะศิลปกรรม
ใกล้
ไป ไอเชลนำเลย เจ้าถิ่น
ๆครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านน้องแอมแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ากับข้าวมีอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่เชลชอบกินอะไรมาที่นี่
ชอบกินเอ่อแหนมผัดไข่ครับ
แหนมผัดไข่ไอ้บรรณาชอบกินอะไร
แหนมครับ
แหนมอะไร
แหนมผัดไข่
มึงไม่คิดอะไรเลย อ่าไปดูนี่เพราะมีเมนูเขาเรียกว่าเยอะมากเลยนะ
ไม่ใช่ครับเมนูเยอะมากครับ เอาข้าวขาวครับ เพิ่มข้าวครับ ครับ พอครับของครับ นี่คุณคูณนะ
ข้าวกล้องครับไม่ต้องเพิ่มข้าว เข้ากล้องเดี๋ยวตอนนี้ไม่เข้ากล้องแล้ว รักษาสุขภาพครับ พอแล้วครับ
เอา ปลาดุกอะครับ
เยอะจัด
ข้าวข้าวขาวครับ กับคั่วกลิ้งครับ ไอเชลกินอะไรเนี่ย
ของผมตับผัดกระเทียมครับแล้วก็กะเพราเครื่องในไก่แล้วก็แหนมผัดไข่ครับ
อ่า ไอโบนัสอะ
ไข่ดาวครับไก่ผัดเม็ดมะม่วงแล้วก็แหนมผัดไข่
นี่แล้วก็ข้าวกล้องด้วย
ข้าวกล้องนะครับ
ส่วนผมก็ปลาดุกผัดแล้วก็คั่วกลิ้ง
ครับ
ให้เยอะมาก กินมื้อเดียวไม่ต้องกินอะไรแล้วเนี่ย ชิมเลย
อืม อร่อยพี่อืม
ยังไม่กินเลย
ดีแล้ว
อ๋อโอเค เจ้มจนนะ
สุดยอดครับ
คั่วกลิ้ง
นี่ กะเพราเครื่องในไก่อะ
ทุบโต๊ะไปเนี่ย
กรอบๆเลยครับ
อะไรกรอบวะ
ไม่ไอ้กลิ่นนะพี่
อ๋อ
กรอบ
งงเลยอะกรอบๆโบนัสเป็นไง อร่อยปะข้าวกล้องด้วย
อร่อยครับซิ่ง โคตรซิ่ง
อืม ไอเชลมากินที่นี่มากี่ปีละตั้งแต่เรียนอะไรปะ
สี่ปีแล้วพี่ตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับ
เรียนเองเรียนคณะอะไรมา
สหเวชครับการจัดการกีฬา
นี่รุ่นน้องเลยเลย รับน้องยังไง
ไม่ผมจบพอดีกำลังจะจบ
อ่า
เอาจบปีนี้
อ่ามันกำลังกำลังจะเข้า
รอดตัว
มีอะไรแนะนำมันไหมเออธรรมศาสตร์เราเรียนคณะเดียวกันอยู่ ถ้าแนะนำก็แนะนำร้านนี้เลยนะ
อืมแนะนำร้านเนี้ยร้านนี้ผมกินตั้งแต่ปีหนึ่ง
พาใครมากินนะพี่
กับเพื่อนครับแล้วก็กับแฟน
อ๋อครับ
เออมึงต้องการอะไร
ถามเฉยๆ
ก็กินกับเพื่อนไงกับเพื่อนกับแฟน
ไม่ก็จะได้ชวนเพื่อนมากิน
เออจำได้ไหมอยู่ไหน
ได้ครับ
โรงอาหารอะไร
นี่แหละตรงนี้แหละข้างข้างตึกศิลปกรรมอ่า
โรงอาหารอะไร เออชื่อโรงอาหารอะไร
ไม่รู้
เอส ซี Center
โอเค เอส ซี Center
อิ่มแล้วครับ
ครับ
สำหรับร้านข้าวแกงน้องแอม เป็นไงเชลอิ่มไหม
อิ่มครับให้เยอะตลอดครับร้านนี้
เยอะมากโอ้โห เยอะแบบเยอะเลยอะ โบนัสเป็นไงอร่อยป่ะกินครั้งแรก
อร่อยครับอร่อยมากอร่อย
เออมีอะไรแนะนำอะไรอยาก
อันนี้ ชอบเลยครับไก่ผัดเม็ดมะม่วงอร่อยมากให้เยอะจัด
เยอะดิเยอะมากเยอะจนแบบ แน่นอะ
แน่นนะ
แน่นเลยอะจานเดียว
ครับ
สามสิบสี่สิบบาทนี่คือ
อยู่
กินทั้งวันอยู่ได้ทั้งวัน
ครับ
แบ่งนี่แบ่งกลับบ้านแล้วนะกินไปครึ่งเดียวประหยัด
ประหยัด ประหยัดตังค์ด้วย อ่า
สามสิบบาทอยู่ได้ทั้งวัน
ครับก็ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับกลับไปวิ่งลดน้ำหนักก่อนครับ เดี๋ยว พี่อ่านกับพี่แจ็คทำโทษครับ
อืมเพราะจะเปิดฤดูกาลแล้ววันนี้มามาชิมๆพอเบาๆ
ใช่ครับ ครับ
เล็กๆน้อยๆ อี พี ต่อไปผมก็จะพาไปร้านที่ธรรมศาสตร์เนี่ยแต่ยังไม่รู้ว่าร้านไหนครับ
ครับ
กับช่วงรายการ
แข้งเทพชวนชิมครับ
จริงๆจริงๆครับ ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับว่าครับ
ข้าวอร่อยมากครับพี่
อร่อยมากครับ
ปกติเปิดวันไหนบ้างนะครับ อ่าเห็นไหมพี่
อ๋อครับ เขาถ้าว่างก็ไปเชียร์ที่สนามนะครับ ทรูสเตเดียมครับ
ใกล้ๆครับ
ครับผมครับ
ครับครับ ครับ อิ่มกลับบ้านได้